เจี้ยนเจี้ยนมองดูอะไรอยู่อ่ะ
โดนเปลี่ยนเหล็กรั้วยกแผงเลย สวัสดีครับมาเราจะพามาชมอีกหนึ่งคอนเทนต์เนาะวันนี้ก็ผมก็จะมาเตือนพี่ๆน้องๆหรือว่าทุกๆท่านที่ทำงานเกี่ยวกับสายนี้โดยเฉพาะงานราชการนะฮะ ของผมมีอยู่ประเด็นหนึ่งตอนเนี้ย ผมโดนเปลี่ยนรั้วเหล็กรั้วนะฮะ <coughs> ตัวเนี้ยยกแผงเลยเพราะอะไรเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาชมกันนะฮะตอนเนี้ยเหล็กขนาดเหล็กรั้วมันมีขนาด2นิ้วคูณ2นิ้ว เป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ มีนิ้วคูณนิ้วนะครับแล้วก็มี2นิ้วคูณ1นิ้วนะฮะประเด็นคือ ในแบบกำหนดมาอย่างชัดเจน เหล็กกล่อง2นิ้วคูณ2นิ้วความหนา2มิล ผมก็สั่งตามแบบ ตัวนี้คือเหล็กกล่อง2นิ้วคูณ2นิ้วความหนานะครับเป็นขนาด2มิลซึ่งผมสั่งตามแบบแต่ตอนเนี้ยพอเอาเวอร์เนียมาจับปุ๊บมาจับตรงเนี้ย ขนาดมันไม่ได้ขนาดมันได้ประมาณ 1.98 กว่าๆซึ่งทางคณะกรรมการ ไม่ยอม บอกว่า ต้องขนาดเต็ม2นิ้วคือผมก็เข้าใจทางคณะกรรมการว่าโอเคเขาอาจจะดูตามแบบแต่จริงๆอ่ะในการวัดหรือว่าการดูขนาดของเหล็กกล่องเนี่ยประเด็นอ่ะเขาจะดูทางเรื่องของน้ำหนักซึ่งผมไปหาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าขนาด2มิลเนี่ยความหนาขนาด2มิลอ่ะหรือว่า 2.3 มิลก็ตาม ตอนนี้ณตอนนี้นะฮะผมยังหาไม่ได้ว่ามีบริษัทไหนที่เต็ม2นิ้วคือหน้าตัดนะครับว่าเส้นรอบลูกตรงเนี้ยมันจะ2นิ้ว ตรงเนี้ยมันจะเต็ม2นิ้วแต่ตอนนี้เราวัดได้ 1.98 กว่าๆซึ่งเอาเวอร์ผมเอาเวอร์เนี่ยมาจับละตอนนี้ก็เลยต้องยอมรับสภาพในการเปลี่ยนอาจจะวิธีการแก้ไขผมอาจจะเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ขึ้นเป็น2นิ้วครึ่งตอนนี้ก็กำลังเสนอคณะกรรมการอยู่ว่าผมจะใช้เป็น2นิ้วครึ่งได้ไหมเพราะว่าขนาด2นิ้วตามแบบอะความหนา2มิลเนี่ยมันไม่มีมันไม่ถึง โอเคก็ยังไงเดี๋ยวได้สรุปยังไงเดี๋ยวผมพามาชมกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ